อ่ะ ท่านต่อไป ข้าว เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องลืมตานะ อ่า ข้าวลอง speed เร็วขึ้นกว่านี้สิ เออ นั่นแหละ เอา speed นี้ดีกว่า ที่ผมเคยพูดว่ายิ่งช้ายิ่งดีเนี่ย ขอถอนคำพูดนะ คือไม่ใช่ช้าเกินไปนะ ช้าในแบบที่มันจะทำให้รู้สึกหายใจเป็นธรรมชาติด้วยนะ เออ นี่อย่างนี้ อ่า เนี่ย วิตกะเกิดนะ แต่ความพยายามยังอยู่ ลองดูว่าถ้าเราใส่ความพยายามเข้าไปเนี่ย อ่า มันเป็นส่วนเกินนะ มันเป็นส่วนเกินมา เออ ไม่ต้องพยายามก็ได้เนี่ย เอาแค่นิ่ง เมื่อกี้ขอให้วางมือแล้วรู้สึกถึงความนิ่ง นะ ขอตั้งหลังตรงสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะ อ่า เอา ลมเข้าใหม่นะ ก่อนที่จะยกมือ เออ นะ เนี่ย ใจ ใจของเราตอนที่ ระบายลมหายใจหมดเนี่ย มันยังมีอาการเร่งอยู่นิดนึง ขอให้สังเกต เห็นไหม มันจะมีอาการผิดปกติของจิตขึ้นมา คือ เอ่อ พอเราลาก เข้าลากออกเนี่ย จิตมัน smooth อยู่ พอพักนะ แล้วก็จะเอาเข้าใหม่เนี่ย จิตมันจะมีอาการดันขึ้นมานิดนึง ถ้าหากว่าเราสังเกต ตรงนี้ออกนะ สมาธิของเรา วิตกะของเรามันจะมีความราบรื่น มันจะมีความ smooth มากขึ้น อ่า ลงเร็วกว่านี้นิดนึง speed เพิ่ม speed นิดนึง เออ นั่นแหละ อย่างนี้นะ เออ เดี๋ยวพอกำหนดนะว่าลง ลงไปเราจะหยุดพักแป๊บหนึ่ง ให้รู้สึกถึงตัวนิ่ง ที่มันสบาย เออ เนี่ย แล้วค่อยลากเข้า เอา ลากเข้า เออเนี่ย นะพอมันมีอาการหยุดนิดนึงรู้สึกถึงมือวางราบแล้วก็รู้สึกถึงตัวนิ่งนะเราจะรู้สึกถึงจิตที่มันไม่มีอาการเร่งมันจะเอ่อเป็นจิตที่มีวิตกะเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบทั้งขาเข้าขาออกแล้วก็ตอนหยุด นะจังหวะหยุดเนี่ยสำคัญ หลายคนไปพลาดก็ตรงนี้แหละ อ่ะข้าวคุยกันหน่อย เอ่อเข้าใจเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกไหมว่าตอนที่มือหยุดเนี่ยแล้วจิตมันไม่มีไออาการเร่งเนี่ยมันแตกต่างไป
เข้าใจ รู้สึกว่ามันมันนิ่งๆว่างๆอะค่ะ
อ่าแต่แต่เดิมเนี่ยพอหยุดพอวางปุ๊บมันจะมีอาการเร่งเข้าทันที มันมันไม่ได้รู้สึกถึงไอ้จังหวะตรงนี้นะอ่ะเนี่ยต่อไปเนี่ยสังเกตจังหวะตรงนี้ว่ามัน
ค่ะ
smooth หรือเปล่าถ้า smooth เนี่ยมันจะเป็นสมาธิมากขึ้นมากขึ้นมีวิตกะที่เกิดเต็มมากขึ้นแล้ว speed ขอเอาแบบที่พี่บอกว่าใช่เมื่อกี้ตอนแรกอ่ะช้าเกินไป
ค่ะ
คือมันได้ก็จริงแต่ว่าแบบนั้นวิตกะมันจะแข็งไปนะ
ค่ะ อืม
อ่ะมีคำถามไหม
ไม่ยังไม่มีค่ะ
โอเคจ้ะอนุโมทนาจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า